โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาประกาศผลคนที่ได้รหัสไปนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องอันนี้ด้วยนะครับ ก็คลิป ถ้าคลิปนี้ผู้ติดตามถึงพันคนผมก็จะมาแจกรหัสนะครับ ถ้ายังไม่ถึงผมก็ไม่แจกนะครับ ให้ทุกคนเม้นลิงก์เฟซตัวเองไว้เลยนะครับ คัดลอกลิงก์เฟซตัวเองมาแล้วก็เอามาวางไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับ ต้องผู้ติดตามถึงพันเท่านั้นนะครับ ช่วยคนทุกคนช่วยดันคลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ซับเร็วๆหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็นี่เลยนะครับ ผมก็ถ้าถึงผมก็จะแจกเลยนะครับ ผมจะสุ่มแจกเลยนะครับท่านผู้ชม สุ่มแบบแจกเลยนะครับ ก็ผมก็ไม่มีอะไรจะให้นะ นอกจากรหัสนะครับท่านผู้ชม ถ้าถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกเลยนะครับท่านผู้ชม รหัสนี้ก็ของก็เยอะอยู่นะครับ ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับท่านผู้ชม ผมก็ทำคลิปมาได้ประมาณสักสามอาทิตย์หรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ที่มีคนติดตามทำมาแค่ช่วงเวลาประมาณสามอาทิตย์เองนะครับ ผู้ติดตามก็ตอนนี้ก็เก้าร้อยคนแล้วเนาะ เก้าร้อยกว่าคนแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรตอบแทนไปมากกว่านี้นะครับ ด้วยงบประมาณผมมันไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ ต้องลงทุนด้วยตัวเองทุกอย่างนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ช่วย support ผมมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ นะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้สุ่มอะไรเนี่ย ของก็ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ นี่ครับกิจกรรมอะไรมาผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ตื่นเช้ามาก็ไม่เช้าดีประมาณสิบโมงผมตื่นนะครับท่านผู้ชม ตื่นเช้ามาก็อัดคลิปแล้วก็ลงนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่มีเสียงรบกวนนะครับท่านผู้ชม ขั้นนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมเลยนะครับ ถ้าใครได้ไปก็เติมเอาเองเลยนะครับเนี่ย ผมก็ไม่ได้เติมขั้นมาประมาณสามซีซั่นนะครับ ถ้ารวมซีซั่นนี้ก็เป็นสามนะครับ ถ้าเติมไปก็ เหลืออยู่ขั้นขาวอยู่สองอันนะครับ อันนี้เป็นอันนี้มีอยู่สามอันนะครับ ขั้นขาว นี่ ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ใครที่อยากได้นะครับ ก็ดูคลิปให้จบ แล้วก็เอาลิงก์เฟซของตัวเองเอามาวางไว้ตรง ใต้ล่างคลิปผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสุ่มนะครับ แต่ต้องผู้ติดตามถึงพันซับเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกนะครับพรุ่งนี้ถ้าถึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามดูคลิปให้จบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกนะครับพรุ่งนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน